สวัสดีครับ ขุมทรัพย์แทรคเตอร์นครปฐมวันนี้เรามารีวิว Hitachi ZX หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้า บี รุ่นนี้จะเป็นรถญี่ปุ่น รหัสจะลงด้วยลงท้ายด้วย ห้า บี นะครับ ปีผลิตสูงสุดเลยคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ระบบดีมากๆ มาพร้อมอาร์มพิเศษใบแท็ก เจ็ดสิบ เซน นำเข้าเองจากญี่ปุ่นโดยตรงทั้งคัน เดี๋ยวเราลองมากดตัวให้ดูนะครับ ระบบดีมากๆครับ คันนี้เซลล์ส่งแล้วบุ้งกี่ใหม่ครับ เป็นสีดำเป็นอะไร เดิมทั้งคัน เดิมยันเงา แน่นอนครับคันนี้ ใช้งานมาไม่เยอะครับ รถเมืองหิมะญี่ปุ่น สภาพดี แต่ฟรีแอร์ไม่ค่อยได้ใช้งาน เรานำเข้าเองจากญี่ปุ่นโดยตรง ทุกคัน มาทั้งคันครับ คันนี้ไม่มีถอดไม่มีอะไร เดี๋ยวเราลองตักลองอะไรให้ดูนะครับ สำหรับที่ลูกค้าที่ต้องการดาว เรามีทั้งตรวจสอบเครดิตบูโรและไม่ตรวจสอบเครดิตบูโร ดาวเริ่มต้นอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิติบุคคลเดิน statement สูงๆรายรับรายจ่ายดีๆ เราเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามี ลูกค้าที่ต้องการที่จะ ผ่อนแต่เครดิตไม่ดีเครดิตไม่สวย เราก็จะมีไฟแนนซ์นอก ดาวเริ่มต้นอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องเป็นเจ้าบ้าน มีโฉนดที่ดิน มีอะไรพวกนี้หลักทรัพย์ให้เขาดู แต่ไม่ได้เอามาเข้านะครับ เราย้ำนะครับ ไม่ได้เอามาเข้า ผ่านง่ายอนุมัติได้ภายในหนึ่งวัน เจอกันนะครับที่ขุมทรัพย์แทรคเตอร์นครปฐมศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าแปดหนึ่งแปดสามสี่ครับ ยินดีทั้งเงินสดและผ่อน เรามีไฟแนนซ์ติดต่อให้เชิญนะครับ